เรียบร้อย ก็หลายๆคนอาจจะเคยติดปัญหาเหมือนยาเนาะที่ทำสต็อกไปสักพักหนึ่งโอ้คิดไม่ออก
อืม
keyword ก็เป็นที่ทำให้รูปของเรามีคนเจอ เพราะว่ารูปถ่ายสวยแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าใส่
อืม
keyword ไม่เป็นหรือใส่ description ไม่เป็นเนี่ยรูปเราไม่ถูกการพบเห็นแล้วก็ไม่ถูกซื้อพี่ต้นครับยามีโจทย์โจทย์ข้อหนึ่ง
เฮ้ย ตื่นเต้น
ให้มือ keyword ทีมชาติทำให้ยาหน่อยส่งรูปให้พี่เลยแล้วก็ตั้ง
อ่าฮะ อืม
keyword ทำให้ดูจริงๆเลยว่าเอ้ยจะตั้ง
อืม
keyword ทำยังไง
ใช้เว็บตัวช่วยที่บอก
ได้เลยพี่
เลยไหมหรือว่าให้คิดคิดคิดเองสด
ทำยังไงก็ได้ให้ออกมาเป็น keyword และ description พร้อมส่ง จะได้ดูว่าเอ้ย speed หรือการทำจริงๆ มันทำยังไง อย่างเช่นรูปอันเนี้ยครับ
ผู้หญิงถือบัตรเครดิตใช่ไหมถ้าดูไม่ผิดวิธีที่ง่ายที่สุดเลยที่พี่ใช้ก็คือใช้เว็บตัวช่วย imstocker I M S T O C K E R imstocker dot com
มาหน้าแรกหน้านี้ละ
เราก็จะคีย์คำที่เกี่ยวข้องกับภาพไปเป็นเป็นคำตั้งต้นนะครับ
ครับ
พี่ก็จะคีย์ใช้คำว่า woman
อ่านั่น
แล้วก็เว้นวรรค credit card เพราะเป็นผู้หญิงถือ credit card ใช่ไหม
ขึ้นมาเต็ม
อ่ะมันก็จะขึ้นเราก็จะเลือกรูปที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับถ้าเป็นพี่พี่ก็จะเลือกอย่างแรกเลยพี่ก็จะเลือกรูปแรกก่อนเลยเพราะว่าน่าจะเป็นรูป
ครับ อันนี้นะ อืม
ติดป๊อปหรือพอรูปแรกอย่างน้อยรูปหนึ่งก่อนอีกสักสองรูปแล้วกันครับ
ครับ อ่าครับ
รูปผู้หญิงชี้แล้วกันเพราะว่า
รูปผู้หญิงชี้อันนี้
มีความ รูปหนึ่งแล้วกันเสื้อเทาเสื้อเทา
เสื้อเทานี่นะ
ขวาคราวนี้ครับเราก็จะเห็น keyword อยู่ฝั่งขวา
อืม
มันก็จะขึ้นมาให้เราตามสีสีม่วงเนี่ยคือมีคนใช้เยอะสีน้ำเงินก็ใช้น้อยลงสีเขียวใช้น้อยลง
อ๋อตาม ตามตรงนี้
สีขาวก็ใช้น้อยสุดวิธีที่ง่ายที่สุดอะพี่มาเลือกให้มันคัดให้เลยห้าสิบคำมาคลิกที่
เปรี้ยง
เลขห้าสิบคราวนี้เนี่ยพี่ก็จะโฟกัสเฉพาะที่มันเขียนว่า your keyword เลยห้าสิบคำมีอะไรขาดเหลือแล้วก็มาไล่ดูไปทีละคำสิ่งสำคัญเลยเนี่ยครับคือเราต้องเราต้องรู้ความหมายทุกคำต้องรู้คำศัพท์อย่างน้อยอาจจะต้องขยันเปิดดิกนิดนึงช่วงแรกๆเพราะถ้าเราไม่รู้เนี่ยบางครั้งอาจจะไม่ตรงนะครับ
โอเค <laughs> ครับผม อันนี้ถ้าเป็นพี่ต้นเอาเอาหมดเลยห้าสิบคำหรือว่าจะตัดออก
อ่า พี่จะไล่ไล่ไล่ดูทีละคำเลยคำไหนไม่เกี่ยวก็จะตัดออกแล้วก็จะเสริมคำที่ขาดไปดูรูปอีกครั้งหนึ่งพี่เห็นแล้วไม่เกี่ยวอาจจะตัดออกได้ก็คือคำว่าแฟชั่นมันไม่ได้ขายแฟชั่นอะไรมากเนาะภาพเนี้ย
ครับ ครับ พนักงานเป็น service มากกว่าใช่ไหมเพราะว่าใส่ apron
ใช่อ่าอีกคำหนึ่งที่ไม่ไม่เกี่ยวเลยก็คือคำว่า point กับ pointing เขาไม่ได้ชี้
อ๋อไม่ได้ชี้ไอ้คำซ้ำพวกเนี้ยควรเอาไว้ไหมพี่เพราะว่าเส้นสีแดงเนี่ยแปลว่าคำเนี้ยซ้ำกัน
อ่ามันไม่ได้ซ้ำซะทีเดียวเป็นคำที่เป็น
อ๋อโอเค
family เดียวกันตาม Shutterstock เนี่ยมันมันถือว่าไม่ไม่ได้ซ้ำเนาะเพราะมันไม่ได้เขียนเป๊ะเหมือนกันเติม ing อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นอาจจะถือว่าเหมือนกันใน Shutter นะแต่สำหรับพี่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ไม่เอาออกเขียนเขียนไม่เหมือนกันแล้วคนละความหมายกันอย่างเงี้ย Shutter ถือว่าคนละคำแต่แต่อย่างช้อปปิ้งเนี่ยเติมเติม ing
อืมอืม โอเค ช้อปปิ้งกับช็อปเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยค่อนข้างมีสิทธิ์ว่ามันถือว่าเป็นคำเดียวกันถ้ามันคนละความหมายกันแบบนี้มีโอกาสที่มันจะไม่ตัดออกเราเราต้องโยนเข้าไปดูในหน้าชัตเตอร์ครับอาจจะไม่ตัดออกก็ได้
อ่า อ๋อ โอเคงั้นเก็บไปก่อน
เพราะว่าเป็นสีม่วง
เออใช่ Cheerful สีเหลืองเนี่ยคนเก็บไว้ไหมพี่
มีส่วนนะพี่ว่า cheerful ก็คือแบบสดใสอะหน้าหน้าตาได้อยู่นะ
นางแบบประจำตัวยาครับพี่แต่มันม่วงนะเป็นคนเป็นคนที่ไม่ตัดออกลองดูสิม่วงเนี่ยเกี่ยวไหมพี่ว่าก็ตัดสินใจ
อ่า อืม
ranking เก้าสิบหกเลยนะ
ไม่น่าจะเกี่ยวนะพี่ว่าคำเนี้ย
อ่าโอเคเอาออกครับพี่
แบบตื่นเต้นมากเลยนะวันนี้มาทำสดๆให้คนดูปกตินั่งทำเงียบๆ
อ่า
<laughs> Beautiful ก็ได้อยู่นะ
น้องก็สวยอยู่ครับพี่อันนี้ออกอากาศ
ใช่
อ่าต่อครับ
<laughs> พอเราดูคำที่ไม่เกี่ยวออกต่อไปคือ
Description
หาคำที่เกี่ยวเราเอาออกแล้วเราก็ต้องเอาเข้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
อ่าครับ
เติมได้อีกเจ็ดคำเพราะมีสี่สิบสามใช่ไหมครับพี่ดูอะครับก็คือสังเกตจากในรูปคอนเซปต์ในรูปคอนเซปต์อะไรเป็นหลักอะไรที่เราเห็นเป็นหลักคลิกเข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็พิมพ์ได้เลยเอาคอนเซปต์กว้างกว้างกว้างๆก่อนคอนเซปต์กว้างๆที่แบบไม่ต้องคิดลึกอะแบบว่าเห็นปุ๊บมองออกเลยว่าเป็นคอนเซปต์อะไรอะเป็น
ครับ อ่าได้ครับพี่อ่า อืม
member card ของอะไรอะบัตรเครดิตหรือของร้านหรือของอะไรอะครับ
ของร้านนะที่เป็น service shop นะ
ตอนแรกอะพี่เข้าใจว่าเป็นเป็นบัตรเครดิตถ้าใครจะเปลี่ยนเป็น credit card ก็ได้อันนี้ยาใส่เพิ่มเข้าไปเองใช่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ retouch ใส่เข้าไป
สำหรับพี่มองได้เป็นสองลักษณะก็คือคอนเซปต์แรกเป็น credit card คอนเซปต์ที่สองก็คือเป็นบัตร member คำว่า member ด้วยถูกไหมเราก็มีคำว่า
แต่ว่า member
card อยู่แล้วด้วยอ่า membership ได้เยี่ยมเลยลืมคิดถึงคำนี้ไปในแง่ของบัตรเครดิตคำศัพท์เราครบแล้วยังครับเกี่ยวเกี่ยวกับเครดิต
มาด้วย อืม ครับ ครับ มีเครดิตแล้ว
เดบิตเครดิต
payment อ่าสำคัญด้วยครับ
payment สิ่งที่ในปัจจุบันนะครับก็คือเกี่ยวกับการการไม่ไม่พกเงินสดอ่ะ
ครับ อืม cashless ตัวนี้มีอ่า
ใช่
อะไรต่ออีกพี่
เชื่อว่าหลายหลายคนหลายหลายคนที่ดูอยู่เนี่ยแอบคิดออกเลยแหละ
บอกมา
<laughs> ช่วยกันคิดวันนี้เกี่ยวกับบัตรเครดิตน่าจะโอเคประมาณนี้ละ
อ๋ออย่าลืมคำหนึ่งเลยพี่สำคัญมากน้องคนนี้เป็น
ครับ
Asian
ใช่ คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาเข้าประเด็นของเรื่องเรื่องของคนกันบ้างพอเป็นคอนเซปต์แล้วเนี่ยก็มาดูว่าคนที่
อืม อืม
present หรือว่าคนที่อยู่ในภาพเนี่ยเชื้อชาติไหนเพศไหนคำเหล่านี้ครบไหมอย่างที่ยาเติมเข้าไปอะครับเป็นคน Asian ใช่ไหมครับ
ครับ
สามารถลงลึกได้มากกว่านั้นอีกประเทศอะไร
อ๋อใส่ชื่อประเทศเข้าไป
เชื้อชาติเจาะกลุ่มลูกค้าเข้าไปเผื่อคนไทยมาซื้อเขาก็จะ
ครับ
search หาเชื้อชาติแล้วก็เพศ
มีไหม apron นี่ใช้ได้ไหมพี่เพราะเขาใส่เหมือนเสื้อผ้ากันเปื้อนครับ
อันนี้พี่ถือว่าพอพอพอได้พอเกี่ยวข้องเพราะมันอยู่ในภาพสิ่งที่เราเห็นในภาพอะครับมีอะไรอีกบ้างที่ชัดๆหลักๆเลยแล้วก็เป็นส่วนหลักของภาพเลยอะ
isolate ก็ back isolate เก่า
อ่ะเกือบละเกือบเกือบใช่ละ
เฮ้ยสนุกละอะไรวะเนี่ยนึกไม่ออกนึกไม่ออกพี่เฉลยเลย
เกือบ มันเห็นเป็นเป็นเป็นส่วนหลักของภาพเลยเห็นเต็มเต็มตาเลยเนี่ยก็คือ white background
อ๋อ เออ มีอยู่แล้วมั้งมีอยู่แล้วมั้งน่าจะให้มามีป่ะไม่มีมีแต่ isolate
ที่ยังไม่เห็นนะ ใช่ white background บางคนก็อาจจะยังยังยังใช้หาอยู่นะจะใช้คำว่า white เฉยๆก็ได้เพราะมันมันจะไปจับกับ
อืมอืม ได้
background หรือว่า white background ก็ได้อ่ะอีกคำเดียวคอนเซปต์เชื้อชาติ
อ๋อ
background สิ่งที่เราเห็นแล้วอะครับสิ่งหนึ่งที่อยากให้ใส่ก็คือพวกอารมณ์ความรู้สึก
ครับ อืม
ของ การ present ของคนหรืออารมณ์ความรู้สึก เหมือนที่ยาบอกคำว่า cheerful เมื่อกี้ joy อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ ตอนนี้มี smile มี joy
อืม มี happy แล้วอ่ะ
joyful
confident ก็ได้ถ้าหาไม่เจอมีวิธีคือไปดูจากช่องข้างบน
ครับ
พี่ก็จะไปดึงมาหนึ่งคำแล้วมันน่าสนใจนะอ่ะ shopper เล็งไว้ก่อน
อืมได้แล้วพี่ห้าสิบคำไงต่อมาตั้ง description กัน
ตั้งในในนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะ export เข้าไปอยู่ในภาพได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่าน Lightroom ให้ยาคัดมาคิดว่า keyword คำไหนสำคัญที่สุดสักสามสี่คำ จากที่เราเห็นในภาพก็คือ
ครับ
credit card เอาเอาเอามาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาแต่งประโยคผู้หญิง
นะ ครับ
Asian white background ยาว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำอาชีพอะไรเขาเป็นเป็นใคร
เจ้าของร้านที่ตอนที่ถ่ายข้างหลังเขาเอาไปใส่ในร้านดอกไม้ก็จะกลายเป็นเป็นพนักงานร้านดอกไม้ถ้าข้างหลังเป็นฮาร์ดแวร์ก็จะกลายเป็นพวกกลุ่ม
อ่า
member card ของฮาร์ดแวร์อะไรอย่างเงี้ยครับตอน
ถ้าอย่างนั้นเราเราใช้คำว่าอ่า business owner ได้ไหม
เอง
เป็นเจ้าของธุรกิจจะบอกว่าพอพอเรามาคิดเอ่อ description เนี่ยแล้วบางครั้ง keyword มันจะผุดขึ้นมาเอง เราก็ต้องไปใส่เพิ่ม เดี๋ยวเราเราเราค่อยไปแก้ใช่
อืม ได้ครับพี่ได้แล้วครับ
เพราะว่าบางทีมันมันไอเดียมันเพิ่งผุดขึ้นมาเนาะคราวนี้เราก็มาเรียงให้ให้สวยครับ ก็คือถ้าเป็นพี่ก็จะเอาขึ้นว่า
อืม
Asian Woman Business Owner อ่า บางคนอาจจะคิดว่าเราเรียนภาษาอังกฤษกันอยู่
โอเคครับ
Asian Woman Business Owner
ครับ
Holding ถือถือ credit card ใช่ไหมก็ใส่คำว่า holding credit card isolated on white
ออนเนี่ย
on isolated white background ก็ได้ได้หมดเลยครับจะเติมคำว่า studio shot เข้าไป ชื่อภาพ description อ่ะพี่ว่าได้ละ
มันจำเป็นต้องสองร้อยตัวอักษรไหมครับพี่
ไม่ไม่จำเป็นครับ ประมาณเนี้ยพี่ว่าได้ละ
อุ้ยมีคนใช้คำใกล้ๆกันด้วย
หรือ อันนี้มันขึ้นแนะนำมาใช่ป่ะ
เนี่ยเนี่ยครับมันมีติ๊กว่ามีภาพใกล้เคียงประมาณนี้หรือเปล่าประมาณนี้เอาไหม
อ่าเราเราก็ดูเป็นตัวอย่างได้ดีเลย งั้นเราเพิ่มคำว่า happy ไปเลยข้างหน้า แต่ว่าเราไม่เหมือนไม่เหมือนเขาอยู่แล้ว
ปี
เพราะว่าเราเป็น business owner
ครับ โอเค
คราวนี้เรามาปรับ keyword กันหน่อยที่ตกไป สิ่งที่พี่เห็นที่ขาดที่ยาบอกเมื่อกี้ก็คืออะไรครับ
ครับ
business owner เนาะ
อืมครับแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้แทน
อ่า studio shot คำว่า portrait อันนี้ก็สำคัญถูกไหม เพราะว่าเราถ่ายคนก็คือถ่าย portrait เจ้าของธุรกิจส่วนตัว entrepreneur คราวนี้เกินมาหกคำเราก็มาไล่ตัดออกเลย
ครับ
เออ มาไล่ตัดออกตามสีดีกว่า อ่า
beautiful เนี่ยไม่จำเป็นละทำแบบยาตอนเนี้ย
อ่า ถ้าเป็นสีสีเทาก็ตัดออกได้
อืมใช่ไหม
คราวนี้พี่ว่าคำว่า gesture ตัดออกได้ ใช่ต้องตัดใจเพราะมันมันม่วงแต่มันอาจจะเป็นม่วงในภาพที่
อ่ะครับ ครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องเท่าไหร่นะ
เกี่ยวกับมันมากกว่านี้
อืม
พี่ว่าตัดได้ advertisement คิดว่าตัดได้ อ่าวันก็ได้สีเขียว
ต่อไป title
เออจริงๆเนี่ย title กับ description อ่ะพี่จะใช้เหมือนกันเลย
เหมือนเป๊ะเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าใน Shutterstock อ่ะ
มันเอา description
มันจะดึงมันเอา description แต่พอในใน Adobe อ่ะมันดึง
Adobe เอา title อ่ะก๊อปวางละ
title พี่ก็เลยอ่ะทำเหมือนกันไปเลย
ปึ๊บ
คราวนี้ save อ่ะเรากดเนี่ยครับ save to เจ
save to JPEG
พี จี or อี พี เอส file
แหม
ใช่มันก็จะไปอยู่ในในในรูปเลย จะ save ทับก็ได้ เราลองไปเปิดดู กดคำว่า get info ได้ไหมอืม ต้องต้องลองโยนเข้าไปในชัตเตอร์ อืม
ยาลองไปใส่ในชัตเตอร์เลยแล้วกันนะ add เลยแล้วก็โยนไฟล์เมื่อตะกี้ใส่เข้าไปเลยเออมาครบหมดเลย
มาครบของผมเนี่ยครับ บางทีก็ก๊อปไปเอ่อไว้ใน Lightroom
ถ้าพี่ต้นมีโอกาสจัดคอร์สอย่างนี้ขึ้นมาให้บ้างไหม
อืม จริงๆอ่ะตั้งใจจะมีคอร์สออนไลน์นะ ให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเลยเกี่ยวกับการทำ
อืม
keyword แล้วก็ตั้งชื่อภาพโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เร็วๆนี้ครับ ให้เรียนผ่านออนไลน์กันนี่แหละ ชื่อว่า
อืม
Stock Photo Keyword Pro ครับ ใครที่สนใจ
อืม
ไม่ว่ามือเก่าหรือมือใหม่คอยติดตามนะครับ
ถ้าใครที่กำลังขายภาพอยู่นะติดปัญหาเรื่อง keyword ก็เข้ามาจอยกันใครติดสงสัยอะไรเขียนเอาไว้ใต้เลยให้พี่ต้นหยิบมาทำนะครับก็ลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ